สิริสวัสดิ์พิพัฒน์พรมงคลเกษม ราชปรีเปรมเฉลิมพระชนมพรรษา เฉลิมพระเกียรติสดุดีพระราชา ยี่สิบแปด กรกฎาคมดิถีงาม น้อมสำนึกพระเมตตากรุณา สองศรัทธาด้วยภักดีภูมิสยาม พระบารมีคุ้มเกล้าทุกเขตคาม เทิดพระนามพระวชิรเกล้าเจ้าแผ่นดิน ทรงสืบสานต่อยอดพระราชกิจ สร้างเสริมจิตอาสาพัฒนาถิ่น โคกหนองนาโมเดลชุบชีวิน ทั่วปัตตภินพลิกฟื้นชุ่มชื่นใจ วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา อาราธนาพรประพัฒนิรัติสัย อุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์น้อมฤทัย ทูลเทิดไท้เกษมสันนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์และคณะกรรมการ